ท้ายเนี่ยผมขออนุญาตให้แขกผู้มีเกียรตินะครับโปรดยืนขึ้นนะครับ
ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วในมือครับ
เพื่อเริ่มร่วมดื่มอวยพรนะครับให้กับ
รับน้ำชัยโยครับ ครับขอเชิญท่านประธานอวยพรครับ
ครับขอให้น้องแบงค์นะครับและน้องแตงโมนะครับมีความสุขความเจริญครองรักกันตลอดไปครับ
ใช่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 
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย เอาเดินครับ หมดแก้ว <laughs> ขอบคุณท่านประธานครับมาถ่ายภาพก่อนลงครับ ท่านประธานพิธีครับท่านสุรพงษ์และท่านธนทัศน์นะครับ ท่านให้เกียรติกับคู่บ่าวสาวมาคล้องอะไรเป็นเกียรติและ ให้โอวาทและนำกล่าวอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว ขอบพระคุณท่านประธานทั้งสองอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ หมดแก้วหมดแก้ว <laughs> คู่บ่าวสาวครับ เราไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วนะ เราสัมภาษณ์ตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้เราก็มอบความโชคดีให้กับสาวโสดดีกว่า อ้าวสาวโสดจ๋า มาเลยจ้า